Liverpool มีลุ้นจะคว้าดาวยิงสถิติโหดมากกว่า สอง ทีม ยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะ มีคนรับเกิน สองแสน ปอนด์แล้ว อัปเดตค่าเหนื่อย Liverpool ซีซั่นใหม่นี้ แฟน Liverpool เฮโรเบร์ตสันฟื้นตัวเร็วเริ่มลงซ้อมได้แล้ว แข้งหงก็ติดด้วย ห้า ดาวเตะโชว์ผลงานได้เซอร์ไพรส์ในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว หงส์แดง Liverpool ตกเป็นข่าวมีโอกาสจะมากกว่า สอง ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรป ในการจะคว้าตัวดาวยิงสถิติโหดมาร่วมทัพ โดยงานที่ทางไมเคิล รูเมนิเก้ตำนานนักเตะของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์และก็บาเยิร์นมิวนิกเชื่อมาว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางเออริกบาวฮาแลนด์ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะย้ายไปร่วมทีมหงส์แดง Liverpool ยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลอังกฤษในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่าทางมาดริดหรือบาร์เซโลนาสำหรับฮาแซนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะฮะโดยซัดไปแล้วถึง สี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการให้กับทางดอร์ทมุนด์ในรายการที่ผ่านมา ส่วนในรายการนี้กระหน่ำไปแล้วถึง ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สาม นัดรวมทุกรายการส่งผลให้ตกเป็นทีมหมายปองของสโมสรในยุโรปรวมถึงบาร์เซโลนา มาดริด และก็ Liverpool ณเวลานี้ โดยทางบรูเมนิเก้ได้กล่าวมาว่าเราต้องรอดูกันว่าฮาแลนด์คนนี้จะย้ายไปทีมไหนหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งทางมาดริด บาร์เซโลนามีปัญหาด้านการเงิน ดังนั้นผมสามารถจินตนาการได้เลยว่าเขาจะย้ายไปค้าแข้งในฟุตบอลอังกฤษอย่างแน่นอน ซึ่งพ่อของเขาก็เคยเล่นที่นั่นอยู่แล้ว ผมสามารถนึกภาพฮาแลนด์ไปอยู่กับทาง Liverpool ได้เลยนะ อัปเดตค่าเหนื่อยนักเตะ Liverpool ในรายการใหม่กันหน่อย หลังมีคนได้เกิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รายแรกแล้วโดยทางเฟอร์จิล ฟันไดค์ประกันหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์กลายเป็นนักเตะ Liverpool คนแรกนะฮะที่รับค่าเหนื่อยมากกว่า สองแสน ปอนด์หรือประมาณ เก้าจุดสอง ล้านบาทต่อสัปดาห์ หลังเพิ่งต่อสัญญายาวไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งฟันไดค์ได้รับค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่อยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์หรือประมาณ สิบจุดหนึ่งสอง ล้านบาทต่อสัปดาห์ทำให้ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีม แทนที่ Mohamed Salah และก็ติอาโก อัลคันตาราที่ได้อยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งอัปเดตค่าเหนื่อยนักเตะ Liverpool ในรายการใหม่กันหน่อยดีกว่านะฮะ จากทางเว็บไซต์ Sport Black เริ่มจากทางเฟอร์จิล ฟันไดค์งานนี้ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ Mohamed Salah สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ชิโก้ อัลคันตารา สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เทเลสเตอร์ อาร์โน หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โรเบโต ฟิมิโน หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ฟาบินโญ่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาริซงเบเกอร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ จอร์แดนแฮนเดอร์สัน หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ นาบีเกอิต้า หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อเล็กออกเล็กเชมเบรน หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซาดิโอมาเน่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เชียร์มาติฟ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ติโกโชตา เก้าหมื่นสามร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ต่อสัปดาห์ ชลันชัยคิรี แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทาคุมิ มินามิโนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ดิว็อกโอริกี้ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ คอสตัส ซิมิกาส หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาเดรียน ห้าหมื่นแปดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แอนดี้ โรเบอร์สัน ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไนโกบินเบรียน สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นาธาเนียลฟิลิป สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เบนวูดเบิร์ต หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ริชวิลเลียม เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง ปอนด์ต่อสัปดาห์ เคอร์ติสโจน เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์ และก็เควิน เคเรเฮอร์นะฮะ หกพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ถือเป็นข่าวดีสำหรับทางเหล่าสาวกเดอะค็อปเมื่อแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายจอมบุก Liverpool เริ่มลงมาซ้อมได้แล้ว ทั้งที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นเจ็บหนักจากเกมอุ่นเกลือกับทางแอตเลติกบิลเบาเมื่อราวหนึ่งสัปดาห์ก่อนแต่ทางแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายคนสำคัญของทาง Liverpool เริ่มลงซ้อมกลางแจ้งเบาๆเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาหลังเริ่มฟื้นตัวจากการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซึ่งทางโรเบอร์สันได้รับอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เสมอกับทางแอตเลติกบิลเบาเป็นต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคมซึ่งตอนแรกคาดกันว่าดาวเตะเลือดวิสกี้รายนี้จะต้องพักแข้งเป็นเวลานานหลายสัปดาห์หรือกระทั่งราวร่วมเดือนอย่างไรก็ตามล่าสุดทางโรเบอร์สันคนนี้ถูกจับภาพขณะที่กำลังวิ่งเอาแรงที่สนามซ้อมซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีถึงแม้คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะฮะกว่าปรับโป้คนนี้จะลงซ้อมได้เต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้ โดยคาดกันว่าโรเบอร์สันคนนี้น่าจะกลับมาช่วยต้นสังกัดได้หลังผ่านพ้นโปรแกรมทีมชาติช่วงเดือนกันยายนโดยเกมลีกนัดต่อไปของทาง Liverpool คือการเปิดบ้านโดยกับทางเบอร์นลีย์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ศึกฟุตบอลอังกฤษเปิดฉากฤดูกาลใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยทั้ง ยี่สิบ สโมสรได้ลงฟาดแข้งเกมแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งก็มีทั้งทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังไปตามกัน โดยงานนี้หากจะพูดถึงนักเตะที่ก่อนจะเปิดฉากฤดูกาลไม่ได้รับการจับตามองมากมายนัก แต่กลับทำผลงานสุดเซอร์ไพรส์ในเกมเปิดหัวนัดแรก ซึ่งล้วนแล้วแต่กลายเป็นส่วนสำคัญ ช่วยต้นสังกัดเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสิ้น ส่วนจะมีใครกันบ้างนั้น เราเลือก ห้า แข้งฟอร์มเด่นจากเกมแรกมาฝากกัน โดยกันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนกันแล้วกัน คอสตัส ซิมิคาส ของทาง Liverpool สืบเนื่องจากอาการบาดเจ็บของแอนดรูว์ โรเบอร์สัน แบ็กซ้ายเลือดสกอตตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่อง pre-season นะฮะทำให้ทาง เจเกนคอปเนี่ยจะเป็นต้องเลือกใช้งานคอสแตนติน ซิมิคาสแข้งสำรองออกสตาร์ทเป็นตัวจริงลงเล่นในเกมที่เอาชนะนอริชซิตี้ไป สามต่อศูนย์ ท่ามกลางความกังวลใจของเหล่าแฟนบอลว่าเจ้าตัวนั้นจะกลายเป็นจุดอ่อนของทีมหรือไม่ อย่างไรก็ตามแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซกลับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจทั้งที่เพิ่งได้รับโอกาสลงสนามเป็นเกมที่สามเท่านั้นและเป็นการออกสตาร์ทตัวจริงเป็นนัดแรกตั้งแต่ย้ายมาจากทางโอลิมปิกอสตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วโดยเติมเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะมีข้อผิดพลาดในเกมรับกันบ้างบางจังหวะหลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันถึงกับออกมาเอ่ยปากชมมาว่าเขาเล่นได้ดีมากเลยนะผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าในช่วง แปดสิบ นาทีเขาทำเกมรุกและเล่นเกมรับได้ดีแต่จากนั้นมันก็เหมือนมีใครมาดึงปลั๊กเขาออกแต่นั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาหลังจากที่ไม่ลงสนามนานใช่มันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากการที่ทีมได้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากจริงๆ เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็น เซอร์จี้คายอสจากทางเบนฟอร์ด เบนฟอร์ดกลายเป็นทีมน้องใหม่ที่สร้างเซอร์ไพรส์มากที่สุดทีมหนึ่งในการคัมแบ็กกลับสู่ ลีกสูงสุดนะฮะเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีก่อนจะเปิดตัวนัดแรกด้วยการหักปากกาเซียนเปิดรังเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สองต่อศูนย์ แบบพลิกโผ แน่นอนว่าเกมนัดนี้นักเตะหลายคนทำผลงานได้โดดเด่นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเซอร์จี้คายอสมิดฟิลด์ชาวสเปนิชที่ซัดประตูเบิกร่องให้กับทีมซึ่งนอกจากทำประตูได้แล้วเขาคนนี้ยังมีส่วนร่วมกับเกมอย่างมากด้วยการเข้าแท็กเกิลถึงเจ็ดครั้งมากที่สุดในสนามพร้อมยังมีสถิติเข้าสกัดบอลอีกสามครั้งกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำลายเกมรุกของปืนใหญ่ได้เป็นอย่างดี จะมาคนที่สามก็จะเป็นเอมานูเอล เดนิสจากทางวัตฟอร์ด โดยวัตฟอร์ดฉลองการกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งหลังตกชั้นไปเพียงแค่ปีเดียวด้วยการเปิดรังเอาชนะแอสตันวิลล่าไปแบบสุดมันไป สามต่อสอง ซึ่งดาวเด่นในนัดนี้ต้องยกให้กับทางมานูเอล เดนิสกองหน้ารายใหม่ของพวกเขาซึ่งดาวเตะวัยสามปีรายนี้เพิ่งย้ายมาจากทางคลับบรูซและก็สามารถทำประตูได้ทันทีโดยเขาใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีในสีเสื้อของแตนอารวาสคนนี้ซึ่งยิงประตูเบิกร่องให้กับทีมขึ้นนำอย่างรวดเร็วพร้อมกับทำให้เขากลายเป็นแข้งไนจีเรียคนที่สี่ในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูได้ในเกมเปิดสนามในภารกิจได้สำเร็จ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นเทโวซาราบาของทางเชลซี ไม่มีใครคาดคิดมาว่าในฤดูกาลใหม่นี้ชื่อของเทโวซาโรบาจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีหลังจากโชว์ฟอร์มเด่นมาตั้งแต่เกมปรีซันโดยเจ้าตัวยืนเป็นสามแนวรับร่วมกับทางอันเดรสคิเทนเซนและก็อันโตนิโอเบรดิเกอร์และสามารถเบียดสไตล์อย่างทางจิโก้ซิวาเป็นนั่งสำรองได้ ก่อนที่ดาวเตะวัยสองปีรายนี้จะตอบแทนความไว้วางใจโทมัสทูเคิลโดยนอกจากจะเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นแล้วเขายังซัดประตูสุดงามเป็นประตูที่ส่งท้ายช่วยทีมเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สามต่อศูนย์ ถึงตอนนี้พูดได้อย่างเต็มปากนะว่าซาโรบาเนี่ยจะกลายเป็นดาวรุ่งที่แจ้งเกิดในรั้วสิงห์บลูได้สำเร็จและทำให้สโมสรไม่ต้องไปทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวได้รับคนใหม่มาเสริมทัพโดยเฉพาะชูกุนเด้ที่มีค่าตัวประมาณราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางสิงห์บลูในช่วงซัมเมอร์นี้ และคนสุดท้ายคนที่ห้าก็จะเป็นยาเฟรดทานกันก้านะฮะ จากทางสเปอร์โดยสเปอร์นั้นเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นี้ด้วยการกุมบังเหียนของกุนซือใหม่อย่างทางดูโน่เอสเปริโตซันโตซึ่งเจ้าตัวก็พาทีมทำผลงานที่สุดเซอร์ไพรส์เปิดรังเอาชนะแชมป์เก่าแมนซิตี้ไปได้จากประตูชัยของซนฮึงมินอย่างไรก็ตามมีอีกหนึ่งแข้งที่ทำผลงานได้โดดเด่นมีส่วนสำคัญให้กับทีมเก็บคลีนชีทไปได้นั่นก็คือยาเฟรดทันกันก้าที่ลงเล่นตำแหน่งแบ็คขวาและก็สามารถหยุดการทำการเกมรุกของราฮีมสเตอร์ลิงได้แบบหมดจดนะฮะรวมถึงการเข้าสกัดตามบล็อกลูกยิงของผู้เล่นคนอื่นเขาซึ่งทำให้แนวรุกของเรือใบสีฟ้านั้นเล่นกันไม่ออกกันเลยทีเดียว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ